เขาให้เงินมันไป ให้สองสลึง
สองสลึง
เออ มันนับเงินบ่เป็นทีนี่ มันจังไดเนาะเงินสองสลึงนี่มันสิจักบาทเนาะ มานี่กูสินับให้แต่นก
โอ้
ครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอออยู่ดีสบายทุกคน
อ่านะครับผมนะครับ
โอ้
เอออยู่ดีมีแรงทุกคนละ
จากกาแฟมาให้เด้อเอฟ ซีเพิ่น
ร้านนะครับ
เอฟ ซี เพิ่นฝากเอามาให้
อืม
กาแฟแล้วก็น้ำนะครับผมนะครับน้ำ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้ เป็นจะได้งวดนี่ได้ละที่ผีเสียวมาอีกแล้วไป
โอ้ไปเลี้ยงเพิ่นโอ้โหแกงตาใสขึ้นเด้นี่
อืม
อืม
ไปเลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วเด้นี่ เพิ่นนั่นท่านโอ้ย
ไปแก้มาแล้ว
ตาบ่เห็นเออไปเลี้ยงแล้ว
ไปเลี้ยงแล้ว
เออยังค่อยหูแกงตาใสขึ้นมา
ไปบอกไปกล่าวเพิ่นแล้ว
ไปเบ้าแล้วกาวแล้ว ให้หมู่แล้วแล้วเรียบร้อย
โอ้ ไก่ขึ้นหลายแต่ละบาดที่นี่
ไก่ก็หลายหมาก็หลาย
นะครับท่านผู้ชมเด้อสำหรับแนวทางของฤาษีเฝ้าป่าช้าในงวดวันที่สิบหกนี่สิเป็นตัวใด
บ้านนี้ทำมากกันเลยมาฝัน
จะใด
ฝันว่าหมักพดมันตายไปแล้วนะ ฮู้ว่าหมักพดบันปี
บ่ฮู้แล้ว
อืม
หมักขาลายๆ
หลายบ่ฮู้
บักโคตร
เคยมา
แหล้วเนาะ
ตายแล้วตัวจริงน่ะ
เออตายแล้วมันมาหยังหมู่เขาให้เงินมันไป ให้สองสลึง
เอา
สองสลึง
เออมันนับเงินบ่เป็นที่นี่ มันจังไดเนาะเงินสองสลึงนี่มันสิจักบาทนอวันว่า มานี่กูสินับให้แต่นก สองสลึงก็สิห้าสิบตันตัวตันดอก
ห่วยจะบ่ห้าศูนย์บ่
ก็สิห้าศูนย์ตัวห้าสิบ เออ บาทนี่ก็สิมีสี่หนึ่ง สี่หนึ่งแล้วก็ที่ สิบเอ็ด สิบสอง
เนาะ
เท่านั้นล่ะ
สี่หนึ่งสิบเอ็ดสิบสอง
เออ
อ้าวสิบ่ตรงกับเลขดังบ่สิบเอ็ดสิบสองนี่สิบสองนี่เลขวันแม่นี่
เอาอีกแล้ว
ถึงแล้ว
เอาอีกแล้ว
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 ห้าศูนย์
เออ
สี่หนึ่ง
เออ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสอง
ในความฝันนั่นอัน ห้าศูนย์ติ
เออทั้งห้าศูนย์ทั้งสิบเอ็ดสิบสองนี่
อืม
เออมาพูดนี่นับเงินมาเป็น มาถือเงินจม มันได้มาเท่าไหร่สองสลึงมันสองสลึงมันนี่กูจะนับให้สันดอกขันนับบ่เป็นสันดอก ตีห้าสิบลง
ก็เลยที่มาของห้าศูนย์นี่
เออ เออแล้วตีเอาห้าสิบ
โอ้ห้าสิบนาหูแล้วครับที่มานะครับเด้อที่มา
เออ มันก็มีห้าสิบตังค์
อ่านี่ครับที่มาของห้าศูนย์
แล้วสองไปใส่สองอ่ะสองสลึงไหมสองสลึงไหม
สองสลึงเด้
เออสองสลึง
สองสลึง
สองสลึงมาร่วมกันก็เป็นห้าสิบ
ครับ ยิ้มหาตังยิ้มหาตังตัวนั้น
มันจะเป็นสองห้าศูนย์บ่
ก็ยังว่าแล้วเอาแต่ตีเอาอันนี้เห็นหีเขา
เอ้ย
หืม
ฝันจังไรตัวนี้ฤาษีฝันจังไรเถอะ
อืม
ไปเห็นหีเขาที่นี่
ในความฝันในความฝันในความฝัน
อืม
มันนอนลงไป
ครับ
เป็นจังดอกอันขี้มินดอกนี้ห้องนะ
เหลืองเออเฮ้อน่ะติแหลมๆแท่งๆน่ะ
เลี้ยงเออ
บ่มันบ่โหแล้วมันเป็นรถโลกแหล่ๆลือๆดังๆขึ้น้มา
ติ โอ
โอ้ดอกแหล่
อืม
ผูกออกกลางอันที่เจดีย์อยู่นั่น
อืม
ๆโอ้
ดอกนึง
ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง
มันว่าหิโตดากมันบ่แม่น
ว้าในความฝันนั่น
เออมัน
ที่เว้านี่ความฝันเด้อครับ
มันคล้ายๆกับดอกขี้มินเฮาล่ะ
ครับผมแท่งนอขึ้นมาคือดอกข่านี่
มันก็ใหญ่เออโคตรโลดมันก็น้อยใหญ่แต่เนาะ
ติ
เออทำไมจังซี่นั่น
โอ้ นอสำนอกอไผนี่บ่
เออ เน่าโคตรโลด เลยตีเอาทีหนึ่ง
โอ
ที่มาขอ้งสี่หนึ่งนี่
เออ
สี่หนึ่ง
เอ้ามันสี่หนึ่งออกมาบางชุดก่อนนี่ออกมาทางใต้อาจสิขึ้นทางเทิงก็ได้เด้ตา
น่าจะขึ้นเทิงก็ได้
เนาะปูเนาะผมว่าน่าสิขึ้นเทิงก็ได้เพราะว่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็เป็นไปได้สมัยงวดสามแปดแปดสามก็ยังออกมาได้
อืม
พอละคนว่างวดก่อนที่ว่าออกสามแปดเนาะโอ้ยบ่ดอกสามแปดเพิ่นว่าบัดมาออกแปดสามบัดทีนี้เอ้าไปกลับกลับไปนะครับ
อืม กลับไปกลับมาแล้วคือขึ้นคือลงแล้วเนาะ
เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเฮานะครับผมสำหรับปู่ฤาษีเฝ้าปราสาทเขียนให้แล้วนะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง